ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຈະພາມາຊົມຕະຫຼາດແລງເນາະ ຢູ່ທີ່ເມືອງໂພນໂຮງເນາະ ແຂວງວຽງຈັນ ຊ່ວງນີ້ກໍຈະມີໝາກກ້ຽງເນາະ ที่ມີໝາກກ້ຽງເນາະ ໝາກໄມ້ຕາມລະດູການ ອືມ ໝາກລຳໄຍ ນີ້ນະ ໝາກລຳໄຍເນາະ ໃໝ່ໆເລີຍນີ້ນະ ລຳໄຍແບບ ບ້ານໆເນາະນີ້
ไงบักขาม
ກິໂລເທົ່າໃດນີ້ມັນຂາຍນີ້
นี่หว่าโลห้าสิบ
ໂລໜຶ່ງຫ້າສິບພັນກີບນະ ເອີ ໝາກລະມຸດກໍມີນະ ນີ້ເນາະ ໝາກໄມ້ຕາມລະດູການນະ ກໍຈະມີພືດຜັກເລີຍເນາະ ກະຫຼ່ຳປີ ຜັກກາດ ຊ່ວງນີ້ກະຫຼ່ຳປີຜັກກາດນີ້ຫຼາຍນະ ອັນນີ້ດອກຜັກນະ ພືດຜັກກໍມີຫຼາຍນະ ຕະຫຼາດນີ້ກໍກະຫຼ່ຳປີ ມີໝາກຖົ່ວ ໝາກຖົ່ວ ໝາກໜອຍ ໝາກເຜັດ ໝາກເຂືອເນາະ ໂອ້ ນີ້ຫຼາຍເລີຍ ອັນນີ້ໝາກເຜັດນະນີ້ ໝາກເຜັດຂຽວ ໝາກເຜັດໃຫຍ່ ຄືໝາກເຂືອ ໂອ້ ນີ້ໝາກໂມນະ ໜ່ວຍບາງໃຫຍ່ແລ້ວນີ້ ນີ້ນະ ພືດຜັກນະ ຊ່ວງນີ້ມີຫຼາຍຢູ່ ສາລີ ສາລີເນາະ ມັນນຸ່ງໜຶ້ງສຸກແລ້ວນະນີ້ນະ ຢູ່ໃນຂ້າວ ນີ້ສາລີນ້ຳເພິ່ງນະ
ไปแล้วมันเอาเงิน
มันมันจืดนะนี่นะ อ่า ตั๊กแตนนะ จิ้งหรีด <laughs> จีนกล้วย ขนมนะเนี่ย ขนมหางเครื่อง ใส่มะพร้าวนะ แต่แซ่บเลยนะ มีข้าวต้ม มีเห็ดใหม่ๆนะ อย่างนี้นะ ขนมหางเครื่อง สาลี โอ้ นี่ข้าวหลามเนาะ
ข้าวหลามดู
ข้าวหลาม โอ้ แต่แซ่บนะ บางน้อยๆแต่แซ่บ
เดี๋ยวชิมมามันนี้แซ่บบาง
นะ บางถ้าได้ในค่ายนะ
ตัวนี้สิบห้าตัวนี้สาว
อ๋อ สิบห้า อันนี้สาว
อืม
สิบห้าสาวพัน นี่
มา
มีสาลีกันนะ ย่างเลาะไปกันนะ อันนี้สาลีนะ มักซีดา มักกล้วยเนาะ
อืม เขาบอกกินนั้นไปซื้อน้ำเขาเสร็จแล้วบอก
โอ้นี่ผักกาดนะ ส้มผักกาด อ่า เห็ดใหม่ๆเลยนะ อันนี้ตีนนะ ตีนงัว ນີ້ນະ ໄອດີ ໂອ້ ນີ້ໝາກແຕງນະນີ້ ແຕງมันเอิ้นໝາກເມລອນນະ ແຊບເນາະນີ້ໝາກມ່ວງກໍມີ ອັນນີ້ໜັງຄວາຍ ຕີນຄວາຍຫາງງົວເນາະ ຕີນງົວເນາະ ບໍ່ແມ່ນຕີນຄວາຍນະ
ให้แม่ดูนะหัวหมู
ໄສ້ອົ່ວແລ້ວນີ້ນະ ໂອ້
แค่เนี้ยหนู
ແຊບເລີຍນະ ໄສ້ອົ່ວໝູເນາະ ແຄບໝູ
นี่
ນີ້ນະ ເສັ້ນເຝີ
เจ้าหาก็ได้สิ
ເສັ້ນເຂົ້າຊອຍເນາະ ໂອ້ ນີ້ມັນຫຍັງນີ້ ຈີນດັກແດ້
เออ
ນີ້ນະ
เบอร์งามก็เพลง
ຂາຍເປັນຖ້ວຍບໍ່ນີ້
โดย
ຖ້ວຍໄດ້ໄດ້ນະ
สิบพัน
ສິບພັນເນາະ ອ່າ
เจ้าหาโห
ນີ້ນະ ຈືນດັກແດ້ເນາະ ຖ້ວຍໜຶ່ງສີ່ພັນກີບ ນີ້ນະ ມີພືດຜັກນະເນາະ ຫຼາຍເລີຍ
ชื่อหยังวะ
ອັນນີ້ ປາເນາະ ປາໝຶກ ປາແຫ້ງ ເດີ ຍ່າງເລາະກັນເດີ້ ອັນນີ້ພັນມ້ຽງເນາະ ພັນມ້ຽງ ໃສ່ພັນສະຫຼັດເນາະ ພັນໃສ່ສະຫຼັດນະ ແຊບເລີຍນະ
ทองคำประกับในบ้านที่มาล่าง
ນີ້ຂາຍໝາກໄມ້ເນາະ ໝາກໄມ້ຕາມລະດູການນະ ມີຫຼາຍນະ ໝາກລຳໄຍ ໝາກກ້ຽງ ໝາກມ່ວງ ນີ້ນະ ໝາກອະງຸ່ນເນາະ
แล้วไหนบ้านเด้อเขาละ
ນີ້ນະ ພືດຜັກນະ ຊ່ວງນີ້ມີພືດຜັກນະຫຼາຍນະ ຜັກ ຫອຍ ອັນນີ້ ອັນນີ້ເພິ່ນຕົ້ມເພິ່ນຈີມຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ອືມ ແລ້ວພືດຜັກ ໝາກຖົ່ວ ຜັກຫອມເນາະ ຫອມປ້ອມ ຫອມບົ່ວ ຕະຫຼາດນີ້ເປັນຕະຫຼາດປະຈຳເມືອງເນາະ ນອກຈາກທີ່ມັນຂາຍເປັນອາຫານການກິນຜັກສົດແລ້ວກໍຈະມີຂາຍເຄື່ອງທົ່ວໄປນະ ອັນນີ້ນະຄືຜັກ ສະຫຼັດ ຜັກກາດນະ
มาซื้อปลาธรรมชาติไปกิน
ໂອ້ ນີ້ຂາຍປາເດ້ເນາະ ໂອ້ โห
ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาตินี่
ปลาขาไปไปปิ้งไปจืม
ปลาแม่น้ำได้นี่
ปลาน้ำใส
บ่อ่านี่นะแซ่บเนาะไปปิ้งนี่จานได้ค่าย
อันนี้ละสามสิบห้า
สามสิบห้าโอ้ได้ไล่เนาะ
ห้าพัน
บ่ได้แพงเลยเนาะจานหนึ่งสามสิบห้าพัน
ขายเป็นโลก็โลหกสิบ
เลยอยากซื้ออยู่บ่มีบอลบ่มีบอลปิ้ง <laughs> รอไปกันนะนี่เนาะจานหนึ่งสามสิบห้ามันกีบเนาะถือว่าชื่อเนาะปลาธรรมชาติเนาะมีห้อยนะมีห้อยห้อยจุกเนาะเฮ็ดออมห้อยเนาะมีผักบงเลยนะผักบงน้อยๆนะเป็นตาแซ่บเนาะนี่ยังมีเครื่องซ้อนนี่นะเครื่องซ้อนเนาะอื
แม่นหาเก่ามาก
ม นี่นะเครื่องซ้อนไปอ้อไปหมกแซ่บเนาะ
คือว่าก็เจ้าแจ้งเฮ้อสิ่งไปเฝ้าโอ้จังได้หยุดไข่
ปลาคอนะ
ว่า
ปลาคอมีกุ้งเนาะกุ้งน้อยอันนี้
บ่อันแบบอันไปอยู่เฮือนนั่นน่ะเนาะตอนเพิ่นอยู่เฮือน
กุ้งน้อยมีเอียน
มือนี่ใส่อยากบ่ได้ตอนบ่ได้ไป
นะ อันนี้เป็นเอียนนะ
ไปบ่ได้ไป
มีปลาเนาะเป็นอาหารธรรมชาติในคมกระเดาเนาะนี่นะ
อืมอยากกินแกงมึงนี่อยากกินแกง
มีผัก มักแตงเลยนะมักแตงอ่อน
เออ
มีพืชผักไข่ไข่ปูไข่ป่าเนาะอันนี้ป่าปลาดุกเอ้ย
ปลาดุกงามๆเออโลแสนแปดเด้อบนขายเด้อ
ปลาดุกนาปลาเน่น โลหนึ่ง
อันนี้ละห้าสิบอันนี้ปลานิ้นหนองเนี่ย
โลหนึ่งแสน
ปลานิ้นหนองทาเพราะมันคม
แสนแปดสิบปลาน่องปิ้งนะแซ่บนะปลานะนะพืชผักหลายอย่างนะโอ้หน่อไม้ก็มีหน่อไม้นะอันนี้จะเป็นตลาดแลงนะประมาณสามสี่โมงแล้วมันก็จะมาขายเนาะขายอาหารการกินน่าจะมีตลาดเช้าด้วยเนาะตอนเช้าตอนเช้าๆเนาะมันจะมีนะตลาดเช้านำนี่นะ
ว่ากินเอามากินให้ได้แล้วตาเป็นสี่ห้าแสน
โอ้นี่นะขายไปขายป่าวะเนี่ย
หิวข้าว
โอ้เห็ดอันนี้นะงามเลย
พอละเด้
แต่น่าแซ่บเลยนะเนี่ย
เออ
ปลายังปลาซิวอะ
หิวข้าวละ
ปลาซิวเนาะโอ้
นี่ละไปอีไทยเนี่ย
โอ้ดีโอ้
ไปอีไทย
ไล่เนาะได้มาใหม่ๆเนี่ยนะ
มาไม่ไหมนะ
ปลาธรรมชาติ ปิ้งเนาะแซ่บเนาะ ก็จะมีมันนะ มีมันมีเผือก ไปหมกไปเฮ็ดน้ำหวานเนาะ
มื้อนี้หันมีแต่คน
อืมอันนี้ปลาธรรมชาตินะ
แม่นแม่นแม่นปลาธรรมชาติเด้อนี่ปลาฟ้าก็มี
โดยโอ้ ปลากดนะอันนั้นปลากดเนาะ
ธรรมชาติปลาน้ำแกงเท่านี้อันนี้นะในแม่ตู้เพิ่นเคยกินเพิ่นเวทเซรสมาตัวเนาะ
อืม ยังหันใจแวบๆอยู่ปลากดนะ
แซ่บแม่นแม่นปลากดก็ยังบ่ตาย ปลาธรรมชาติ
อืม มีบนขวดด้วยเนาะ อืม
ปลาธรรมชาติแท้ๆเลย
ปลาธรรมดาปลาคอเนาะ ค่ายนะได้นะเป็นจานนะ
อันนั้นเป็นจานตัวนี้บ่ ตัวอันนั้นบ่ปลากดนะบ่
โดยโดย
สี่สิบนะนะ
สี่สิบ
เลย
โอ้ถึกเนาะ
แต่ซองชีสแม่
สี่สิบแต่ว่าถึกเลย
เท่าเด้ ฮะ เอาอันนั้นไหมเอาน้ำเจ้าอันสามสิบไป
อืมเลยนะ มีบอนแตงเด้เนาะ เสียดายว่าอยู่บนแตงเนาะ เนี่ยนะจะมีค่าย เพือกค่ายมันเนาะ ช่วงยามนี้ก็จะมีเผือกมีมัน นี่นะมันงามๆเลยเนี่ยนะ ไปบกไปเฮ็ดน้ำว่านเนาะ เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยนะตลาดนี้ก็จะมีอาหารการกินตาม ตามฤดูกาลเนาะ บางช่วงนี้ก็จะมีไล่กว่านี้เนาะอาหารการกิน บางช่วงนี้ก็จะมีน้อยนะก็แล้วแต่นะแล้วแต่บางมื้อนะบางช่วงนะ อาหารตามธรรมชาตินี่ก็ อ่าบางช่วงเนาะบางช่วงนี่ก็ไปซอก ซอกก็จะ ได้ไล่อยู่เนาะ บางช่วงก็บ่ได้เนาะเป็นปูเป็นปลา โอ้นี่เป็นค่ายยังไงมันเผาอะเนี่ยเนาะ มันเผามันแก้ว ว้าวมันก็ไล่เนาะใส่รถมาค่ายแบบนี้เลย กิโลนึงสิบพันกีบนะนี่นะช่วงนี้เราก็จะมีมันเลยเนาะ มันเผามันแก้วโอ้ตาแซ่บแล้วเนี่ยเนาะ นี่ตาแซ่บเลย คือสิหวานบ่เนาะเนี่ยเนาะ ตาแซ่บนะ กิโลหนึ่งสิบพันกีบเนาะ นะก็ ประมาณนี้เนาะบริเวณตลาด ประจำเมืองนี่เนาะ อยู่ทางหน้าพ่อเนาะมันก็จะมีค่าย ค่ายเป็นเสื้อผ้าเนาะเครื่องใช้อย่างต่างๆเนาะ ส่วนว่าอยู่ทางล่างนี้มันก็จะค่ายอาหารการกิน ก็จะมีตลาดแลงเลยตลาดเช้าเลยเนาะ เป็นตลาดค่ายหมดมือเลย ก็โอเคนะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้นะไว้เพียงแต่เท่านี้ก็แล้วก็ขอขอบใจ ทุกทุกท่านทุกๆคนนะที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสบายดี.